สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Raspberry Pi 5 มานำเสนอนะครับ ทีนี้ จากที่ได้ผมสัมผัสกับตัว Raspberry Pi 5 มา 2-3 ปีเนี่ย ผมเอามาทำโปรเจกต์ ที่ใช้งานส่วนตัวและโปรเจกต์ให้กับลูกค้าใช้งานจริง โปรเจกต์ที่ใช้ส่วนตัวผมก็จะเก็บเป็นตัว NAS เป็นเก็บไฟล์สำหรับ งานต่างๆส่วนตัวเก็บรูปของคนในครอบครัว ของผมและของลูกๆ แล้วก็จะทำเป็นเว็บไซต์ที่เป็น WordPress นะครับ ทีนี้ ส่วนโปรเจกต์ ที่ทำให้ลูกค้าก็คือจะทำเป็น Backup Database ที่เป็น SQL อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทำก็คือจะเป็น API Server ตัว API Server เนี่ยผมจะทำโปรเจกต์ที่เป็น Mobile App ตัวนี้มันก็คือเป็นตัวกลางที่ ติดต่อไปที่ตัวฐานข้อมูล SQL แล้วก็ส่งให้มือถือ นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะพามารู้จักกับตัว Raspberry Pi 5 ก่อนนะครับ จากหน้าจอท่านจะเห็นว่า ตัว Raspberry Pi 5 เนี่ยขนาดเล็กมาก เล็กเท่ากับบัตรเครดิตแล้วนะครับ โอเค นี่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็น Input รับ แหล่งจ่ายไฟที่เป็น USB-C นะครับ 27 วัตต์ นี้ Output เป็น HDMI 2 ช่อง ส่วนซิงก์กับพัดลมตัวนี้ผมซื้อมาใส่เพิ่มนะครับ เป็นชุดที่ช่วยระบายความร้อนออกจากบอร์ด ส่วน พิน 24 พินเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาไปทำอุปกรณ์ IoT ในการเชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็ control ไฟในบ้าน นะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ มีช่องแลนช่อง USB โอเค จากหน้าจอท่านจะเห็นว่า ใน มอนิเตอร์ก็ขนาดของตัว Raspberry Pi 5 นะครับ จะ ไซส์เล็กๆ ด้านล่าง ตัวนี้คือ Micro SD card ผมแนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นแดงดำ จะ speed ในการอ่านและเขียนดีที่สุด ผมเอาตัว 64 จิกมาใช้งาน ส่วนถัดไปคือ อะแดปเตอร์แหล่งจ่ายไฟให้กับ Raspberry Pi 5 นะครับ ก็ใช้ 27 วัตต์รุ่นนี้ อันนี้ก็คือตัว Raspberry Pi 5 ที่ผมให้ดูสักครู่ ทางด้านขวามือจะเป็นเคสทั้งหมดที่ผมใช้งาน มีอยู่ 4 ตัว ทั้งใช้งานเองที่บ้าน ใช้งานในการเรียนรู้ แล้วก็ใช้งานให้กับลูกค้านะครับ ในลำดับถัดไปผมจะมาแนะนำในการติดตั้ง ตัว OS ลงบน Raspberry Pi 5 นะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง แนะนำว่าท่านต้องมีตัว USB read ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเสียบ micro SD card ลงไปแล้วก็เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการ burn ระบบปฏิบัติการลงใน micro SD card นะครับ
ให้ท่านเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็น Google Chrome แล้วให้ท่าน search คำว่า Raspberry Pi Image Download นะครับ ท่านก็จะได้เว็บไซต์ที่เป็น Raspberry Pi Software มานะครับ ก็คลิกเข้าไป ทีนี้ จากหน้าจอท่านจะเห็นว่ามันจะขึ้นว่า Raspberry Pi Image นะครับ เนื่องจากผมใช้ เครื่องที่เป็น Windows ผมจะดาวน์โหลดที่เป็น Windows นะครับ ถ้าใครใช้ Mac หรือ Ubuntu ก็ดาวน์โหลดเอาตามสบายเลยครับ โอเค ผมจะดาวน์โหลดที่เป็น for Windows ครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Imager นะครับ ก็คลิกโอเคไป แล้วก็คลิก next next แล้วก็ next ไปครับ ก็จะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็กด finish โอเค ผมขอย่อหน้าจอด้านหลังก่อนนะครับ โอเค ท่านจะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้ ผมก็จะเอา SD card นะครับ เสียบเข้าที่ USB reader นะครับ ผมก็จะเสียบที่ ตัว USB channel นะครับ โอเค ผม เสียบไป จากหน้าจอท่านจะเห็นว่า มีให้เลือกอยู่ 3 ช่องก็คือว่าด้านซ้ายมือเขียนว่า Choose Device นะครับ คือผมจะโคลนระบบปฏิบัติการลงบน Raspberry Pi 5 เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกเป็น Raspberry Pi 5 step ถัดไป Choose OS ทีนี้ ของ Raspberry Pi นะจะมีให้ท่านลงได้หลายตัวมาก แต่ที่แนะนำจริงๆก็คือควรใช้เป็น Raspberry Pi OS นะครับ Desktop นี่คือมันจะเป็นบูตเข้ามาเป็น Windows 64 บิต แต่ถ้าดูตัวอื่นอย่างเช่นตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ Ubuntu มีของ Linux มี Armbian นะครับ กลับไปทีนี้ผมแนะนำให้เลือกตัวบนสุดครับเป็น Raspberry Pi OS 64 บิต แล้วก็เลือก Storage Choose Storage นะครับ ตัวนี้จะเป็นผมใส่เป็น USB ที่เป็น SD card 64 GB นะครับ ก็เลือกแล้วก็กด next ทีนี้ ในหน้าจอนี้ จะต้องทำการ setting นะครับ โอเค ทีนี้มันจะ default ว่าเป็น Raspberry Pi 5 แล้วก็ user admin ผมก็เปลี่ยนเอาตามที่ท่านเลือกเลยนะครับ บางคนก็ใช้เป็นคำว่า user เป็น pi password pi ผมจะ default เป็น admin กับ admin นะครับ โอเค ผมใช้ wireless ไหมผมไม่ได้ใช้ก็ปล่อยไว้ แล้วก็Service ก็ผมจะ enable SSH นะครับ เผื่อในบางทีเราสามารถรีโมทโดย command line เข้าไปได้ผมว่ากด save แล้วก็กด yes ทีนี้มันถามว่าเราต้องการ continue ใช่ไหม continue ถ้า continue ปุ๊บ กด yes ครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลด image file แล้วก็เขียนลงบน SD card ที่เราเอาไปเสียบนะครับ รอสักครู่นะครับ ระหว่างที่ทำก็ ผมก็จะแนะนำว่าไอตัว Raspberry Pi เนี่ย เราสามารถทำได้หลายโปรเจกต์มาก โปรเจกต์หนึ่งที่ผมเอามาใช้ก็คือเป็น NAS นั่นก็คือ Network Attachment Storage นะครับ ก็คือเก็บไฟล์ เก็บวิดีโอ เก็บรูปภาพ เก็บโปรแกรมต่างๆที่เราใช้งานนะครับ โปรเจกต์ที่ 2 ที่ทำก็คือผมจะทำเป็น Backup Database ที่เป็น SQL คือปกตินะผมเขียนโปรแกรมให้ลูกค้าตัวหนึ่งแล้วก็ตัวฐานข้อมูลจะเป็น SQL ทีนี้เราอยากจะ Backup ตัว Database ตัวฐานข้อมูล ผมก็เลยใช้ตัว NAS เนี่ยแหละเป็นตัวเก็บไฟล์ Backup อีกโปรเจกต์ที่ทำก็เรื่องของ VPN โดยปกติบางครั้งลูกค้าเวลากลับไปอยู่บ้านเนี่ยอยากจะถือโน้ตบุ๊กไปรีโมทมาทำงานจากที่บ้าน ก็จะใช้ VPN เอานะครับ โปรเจกต์ที่ 3 ผมเอาไปทำเป็น API Server มีลูกค้าท่านหนึ่งที่ผมเขียนให้ก็คือเป็น Mobile App ทีนี้ผมจะทำ API Server แต่เดิมเนี่ยผมทำ API Server บน Windows ทีนี้เนื่องจากว่าผมมีโปรเจกต์ที่เป็น Backup Database ด้วย ผมเลยอยากให้เครื่อง API Server เนี่ย OS มันเหมือนกับตัว Backup Database คือผมจะทำคอนเซปต์ที่ว่าถ้าตัว Database เครื่องที่เป็น Raspberry Pi Database เกิดเสียหายเนี่ย ผมก็จะย้ายให้มารันบน Raspberry Pi 5 ที่รัน API ได้เลยครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ทำก็คือผมจะทำเป็นเว็บเบราว์เซอร์ ผมลง WordPress แล้วก็ใช้ WordPress เขียนเป็นเว็บนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะสอนวิธีการติดตั้งวิธีการ config เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเอานำไปใช้ หลังจากที่จากหน้าจอนะครับ หลังจากที่โปรแกรมมันเขียน OS Raspberry Pi ลงบน SD card เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะทำการ verify มันเป็นการตรวจสอบว่าสิ่งที่ฉัน burn ลงไปใน SD card เนี่ย มัน complete ไหม ถ้ามันมี error อะไรเนี่ย มันจะแจ้งเตือน แต่ถ้ามันผ่าน 100% เนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้น successful ครับเรียบร้อยแล้วครับในการ burn OS ลง SD card ก็ให้กด continue แล้วก็ remove ออกจาก USB นะครับโอเคผมกำลังถอดออก โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับหลังจากที่เรา burn OS ลงบน SD card เสร็จแล้วนะครับผมก็จะถอดตัว USB reader ออกมาแล้วผมก็จะเอา SD card ออกนะครับ ผมจะนำไปใส่ที่ตัว Raspberry Pi 5 ตัวนี้ผมใส่เคสแล้วนะครับ ผมก็ใส่ไปตามช่องนี้เลยครับ จะเห็นว่าผม ตัวนี้เป็น สาย Micro HDMI ต่อออกเข้าจอนะครับเป็น Mini HDMI ส่วนเส้นนี้คือเป็น Power Supply นะครับ โอเคผมจะเปิดสวิตช์ โอเคครับ รอสักครู่ดูจากพัดลมก็คือเครื่องกำลังเปิดอยู่แล้วนะครับ ที่หน้าจอจะขึ้นเป็น Welcome to Raspberry Pi Desktop นะครับ ตอนนี้ก็คือมันจะอ่าน ไฟล์บูตจาก SD card เรานะครับ พออ่านเสร็จมันจะรีสตาร์ทไปหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ตัว Raspberry Pi OS นะครับ จังหวะนี้น่าจะทำอยู่ประมาณ2รอบ รีสตาร์ท2รอบ แล้วเดี๋ยวรอบที่3จะเข้า Windows เลย โอเค เนี่ยครับ คือเสร็จละ คือเราได้ทำการติดตั้งตัว Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้น ดังรูป อ๋อผมลืมเสียบสายแลนนะครับ ขอโทษที เดี๋ยวผมเอาแลนเสียบนะครับ โอเค คือตอนนี้เราลง Raspberry Pi เสร็จแล้ว เราทดลองเข้าเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ นี่ครับ จะเปิดเบราว์เซอร์ของตัว Raspberry Pi ขึ้นมา ก็ตามนี้เลยครับ ท่านสามารถลองเข้า YouTube ก็ได้ ครับ YouTube ก็ใช้งานได้นะครับ สามารถเข้าเว็บได้เข้าอะไรได้ปกติเลย อ๋อผมลืม Connect กับตัว ทีนี้ผมจะใช้ตัวลำโพงตัวนี้นะครับเป็น Connect เป็นบลูทูธ เปิดลำโพงก่อน ตัวนี้ครับ JBL แล้วผมจะ Connect กับตัว บลูทูธตัวนี้ รอสักครู่นะครับให้ตัว Raspberry Pi เจอบลูทูธของ JBL ก่อนลำโพงตัวนี้ ลองกดให้มันค้นหาอีกทีหนึ่ง สักครู่นะครับ ตัว Raspberry Pi กำลังค้นหา ตัวอุปกรณ์ที่เป็น Bluetooth Sound นะครับ นานจัง เอาใหม่ครับแล้วผมไป คลิก Add Device ใหม่ โอเคครับผมเปิดไอตัว JBL ให้มันส่งสัญญาณ โอเคเจอแล้วครับก็ผมก็กด pair สักครู่นะครับ โอเค pair successful แล้วผมลองเปิดเสียงเปิดเพลงฟังนะครับ
ลำพังรักเธอคนเดียวทำให้ลำบาก
ครับ ก็โอเค ครับขอขอบคุณมากครับสำหรับสละเวลาในการรับชม ในคลิปถัดไปผมจะแนะนำเคสต่างๆที่ผมมี5ตัวด้านล่างนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ขอบคุณมากครับ